สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่เราไปชมวัดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมาชมกับ ร้านกาแฟหลังวัดนะคะ เรามาดูกันค่ะ
ข้างวัดข้างวัดนี่ตรงนี้เป็นวัดนะคะแต่
มาดูกันค่ะ
ตรงนี้เป็นคาเฟ่
จังหวัดฉะเชิงเทราเท่านั้นนะคะ
ไปค่ะ คาเฟ่อยู่ริมน้ำ ว้าว
ถ้าทุกคนได้ยินเสียงเหมือนนก อันนั้นเป็นเสียงค้างคาวนะคะ คาเฟ่แห่งนี้อยู่ข้างกับวัดโพธิ์บางคล้าที่มีค้างคาวแม่ไก่เยอะๆค่ะ บรรยากาศตั้งแต่ทางเข้าคาเฟ่เข้ามานะคะ รู้สึกร่มรื่นมาก
ร่มรื่นมาก ไป ชวนคุณผู้ชมเข้าไป อันนี้เราจะมารีวิวให้ดูนะคะ โอ้บรรยากาศ ต้องถอดรองเท้าด้วยนะ ว้าว มันย้อนแสงอะ ไปสั่งกาแฟกัน <coughs> น้องมุกเอาอะไร
ชาเย็น
หืม
สวัสดีค่ะ
มีด้วยเหรอชาเย็นอ๋อเนี่ย เอาชาเย็นหนึ่งค่ะ สองค่ะคาปัวสอง
หวานน้อยทั้งคู่เลยนะคะ
มาหน่อยทั้งคู่ค่ะ โอ้สแกนจ่ายค่ะ
สี่อย่างนะคะ
ค่ะ
มีโกโก้นะคะชาเย็นแล้วก็คาปูหวานน้อยสองแก้วนะคะ
ค่ะ นี่ค่ะ เราก็สั่งกาแฟเสร็จแล้วนะเราก็จะได้รีโมทแบบนี้เมื่อถึงคิวเดี๋ยวก็จะไอตัวนี้ก็จะดัง นี่โอ้ยเบอร์เราสั่งไปทั้งหมด4แก้ว บรรยากาศโอ้ย <laughs> มากับหลาน บรรยากาศโดยรอบ บรรยากาศดีมาก นี่นะทุกคน ชื่อร้านก็ตามนี้เลย
บรรยากาศคือร่มรื่นดีมากเลยค่ะ สำหรับใครที่จะมานั่งทำงาน นั่งเล่นจิบกาแฟ นั่งอ่านหนังสือ ก็คือเหมาะมาก โดยส่วนตัวมัดว่าเจ้าของร้านน่าจะเป็นคนที่ชอบสะสมของเก่าค่ะ เพราะว่าในร้านเนี่ยจะเห็นของเก่าเยอะมาก ตรงนี้ก็เหมือนเป็นหนังจระเข้
หลานฉันก็คือชอบมาก ชอบร้านกาแฟ ที่ตัวเองได้กินชาเย็น <laughs>
ถ้าหากใครจะมานะมัดว่ามันแนะนำมาช่วงตั้งแต่หลังบ่าย 3เป็นต้นไป คือแสงถ่ายรูปกำลังดีเลยค่ะ แสงกำลังสวยเลย อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของมันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าร้อนด้วยแหละ ร้อนมากๆเราก็ไม่ค่อยอยากออกบ้านเนาะ อันนี้เดี๋ยวมาจะพาดูอีกโซนหนึ่งของร้านนะคะ โซนฝั่งเนี้ยเหมือนเขาจะมีเป็นบ้านเช่าด้วยนะ เห็นว่าไม่แพงด้วยค่ะ บรรยากาศร่มรื่นมาก เนี่ยตรงนี้ก็คือบรรยากาศดีมาก มันเงียบสงบอะทุกคน แล้วคนเหมือนคนไม่ค่อยรู้จัก เพราะว่ามันอยู่เป็นมุมลับๆ อยู่ข้างวัดอะค่ะ เออ มัด อันนี้มัดผ่านประจำมัดก็ไม่รู้นะ แต่ว่าคนพื้นที่มาบอก อย่างที่บอกเลยค่ะ สำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปนะ อยู่ได้นานเลยค่ะ ได้หลายมุม บริเวณข้างหน้านี้จะเป็นฝั่งด้านในนี้จะเป็นบริเวณบ้านที่เขาให้เช่านะคะ ก็เป็นรายวันเป็นโฮเทล สามารถมาเช่าได้ เห็นว่าเขาเริ่มต้นที่500ด้วยซ้ำมั้ง ไม่แพงค่ะ
ไปรับกาแฟกันค่ะ ไปรับกาแฟ <coughs> เอาวางไว้ จะเอา อิหยังเกาะ
แสบค่ะ แสบค่ะ
โอ้ย พามาเที่ยวอย่างกันกวางย่างไก่เขาม่วงเขาเมืองแซ่บคักปะวะ หลานฉัน วันนี้หมดไปเท่าไหร่แล้วเธออะ
แสนกว่า
<laughs> อี
นั่นแหละค่ะจบไปแล้วสำหรับการรีวิวคาเฟ่กาแฟภัทราเฮาส์ที่อยู่ข้างกับวัดโพธิ์บางคล้านะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ